คือว่าเฮาซื้อควายแม่หนึ่ง100,000สมมุติอายุขัยมัน30ปีลูกมันอาจประมาณ15ตัวไม่ครับศึกษาอันดับแรก
จ้ะ
ศึกษาจากใจเจ้าของก่อนว่าเลี้ยงเพราะฮัก
จ้ะ
หรือเลี้ยงเพราะเห็นเขาขายค่าแสนค่าล้านเกษตรกรเลี้ยงควายนี่บ่มีวันหยุดเด้อครับ
จ้ะ จ้ะ
แม่นเอาบุญเอางานเจ็บไข้ได้ป่วยเฮาก็ได้เลี้ยงมันครับอยากได้ขายได้คือเขามันเป็นทุกข์ครับ
อ๋อ
มันสิเป็นทุกข์มหันต์เลยครับ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 0625846977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับผม นนท์บ้านไผ่นะครับ อยู่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ กะ เลี้ยงควายกะ โดนเติบ กะเป็น10คนนะครับเพราะเลี้ยงเพราะได้ปันพี่ปันน้องเพราะมีผู้หักผู้หอม มีผู้มักของเฮาเฮาก็แบ่งปันกันไปเลี้ยง อยากมาเยี่ยมมายามก็ลองโทรติดต่อเบิ่งได้ครับ089 715 2488ครับ ลองโทรมาเบิ่ง มา ต่างมาเยี่ยมมายามกันมาเป็นพี่เป็นน้องมาเบิ่งว่าเลี้ยงแบบใดเฮ็ดจังใด ทับจังใดไปจังใดครับสำหรับผู้อยากเลี้ยงอยากศึกษาผมก็มีคำแนะนำให้เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นแนวทางครับ10 ปีในการเลี้ยงควายของผมนะครับ อันดับแรกเลยครับ เฮาซื้อโตที่เฮามักมาครับ
จ้ะ
โตที่เฮามักมาเฮาได้เลี้ยงโดนได้เลี้ยงฮอด10 ปีเพราะอายุควายนี่ตัวหนึ่งเฮาเลี้ยงมันดีๆนี่25 ปีถึง30 ปีอายุไขมันครับเฮาซื้อตัวมักที่เฮามักที่สุดเฮาซื้อมาเลี้ยงเฮามีกำลังมีแฮงเกี่ยวหญ้ามีกำลังใจที่จะเลี้ยงมันครับ10 ปีมันให้หยังเฮาแน่ให้ทุกอย่างหนึ่งให้ความสุขเพราะว่าเฮาเลี้ยงมันเฮาเกิดความรักความผูกพันเฮาเห็นพัฒนาการของลูกมันตามจินตนาการที่เฮาได้บีดได้ออกมา
จ้ะ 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 จ้ะ
สองรายได้จากควายครับในการขายลูกควายคือว่าเฮาซื้อควายแม่หนึ่ง100,000สมมุติ 100,000อายุขัยมัน30
จ้ะ
ปีลูกมันอาจประมาณ15ตัวคันเฮาตีตัวละ
จ้ะ จ้ะ
30,000 ก็ได้เงินเกือบ
จ้ะ
400,000
อืม
คันเฮา คิดแบบว่าเป็นทุกข์เฮาขายตัวละ 30,000ฮอดอายุขัยจังใดก็กำไรครับกำไรถึงเงินตากำไรถึงความสุขกำไรถึงสุขภาพ
จ้ะ อืม จ้ะ
ที่เฮาได้เกี่ยวหญ้าได้เลี้ยงได้ออกกำลังกายไปในตัวครับ เลี้ยงรถครับ เลี้ยงตัวมัก สองมันให้คุณเฮาให้ผลผลิตให้ผลประโยชน์จากเฮาครับ
30,000นี่คือราคาแบบว่า
ราคาพื้นๆแม่นครับคิดแบบบ่ถูกเขาซื้อมาสมมุติว่าเขาซื้อมา200,000เขาขายตัวละ30,000
คิดแบบบ่ถูกแม่นบ่จ้ะ เอ้า จ้ะ จ้ะ
10ตัวเขาได้300,000ขายสูงสุด360,000
<laughs> ขายสูงสุด360,000หมายความว่า10เท่าจากที่ตั้งราคาไว้แม่นบ่จ้ะ
แม่นครับ 10 เท่าจากที่ตั้งครับ
อ๋อ
เพราะว่าปัจจัยควาย เฮาบ่สามารถกำหนดไว้ว่ามันสิออกผู้หรือออกแม่
จ้ะ
ออกดีหรือบ่ดี ออกขาดหรือสิออกเกินครับเพราะว่าเฮาตีเป็น
จ้ะ
คันเกินเนื้อแพงหมดครับ
อืมจ้ะ
คันเฮาซื้อในราคาที่เฮา มีกำลังซื้อ แล้วในความที่เป็นควายตัวนั้นโฉลกควายมันตรงกับเฮาบ่เฮาฮักมันอีหลีบ่เฮาสามารถเลี้ยงมันได้ฮอด10 20 ปี 30 ปีบ่นั่นนะครับ เลี้ยงควายคือเก่าครับหนึ่ง ต้นทุนในการเลี้ยงมันบ่สูงครับมันบ่สูงมันก็
อืม จ้ะ
หญ้าเป็นหลัก นะครับหญ้าเฟียง นั่นนะครับมีพื้นที่มีเวลาครับ มันแล้วควายไทยมันเป็นทนทานต่อโรคระบาดครับมันตายยาก คันเลี้ยงมันดีๆอายุขัย30 ปีถึงแน่นอนครับ
จ้ะ
สำหรับ มือใหม่นะครับอย่างของผมว่าเป็นมือเก่า คือเลี้ยงมาโดนเขาก็ศึกษาจากคนที่สำเร็จ
จ้ะ
เขากับ คันมือใหม่ผมแนะนำนะครับคันมีสนามประกวด ควายงาม ผมแนะนำให้ไปนั่งเบิงควายงามแล้วก็ไปเบิงคณะกรรมการเขาตัดสินแล้วเขาวิจารณ์ควายแต่ละตัวว่ามันเป็นจังใดลักษณะเด่นลักษณะด้อย แล้วควายแต่ละตัวทั้งสนามเขาสิประกาศว่าพ่อนั่นแม่นี่เป็นตัวออกมาจังซี่เฮาศึกษาแล้วเฮากลับไปหาเจ้าของควายตัวนั้นๆไปสอบถามเพิ่นว่าการเลี้ยงจังใดพันธุกรรมแบบใดพอเจ้าของควายทุกคนใจดีทุกคนครับเพิ่นบอกทุกคนว่าเลี้ยงแบบนี้ลูกตัวนั้นตัวนี้สำหรับมือใหม่ครับศึกษาอันดับแรก ศึกษาจากใจเจ้าของก่อนว่าเลี้ยงเพราะหยัง
จ้ะ
เลี้ยงเพราะฮัก
จ้ะ
หรือเลี้ยงเพราะเห็นเขาขายค่าแสนค่าล้าน
จ้ะ
คันค่าแสนค่าล้านเขาซื้อตัว คนอยากได้หลายๆซื้อมื้อนี้ล้านมื้ออื่นก็ขายได้คันโตคนมักได้หลายคันซื้อไปเลี้ยงซื้อตัวเขามักเขาจะค่อยได้เลี้ยงโดน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละครับ อันดับสูงสุดในปัจจัยการเลี้ยงควายคือว่าถามใจเจ้าของคักๆว่าเจ้าของมักอีหลีบ่จังค่อยสิได้เลี้ยงมันเพราะว่า เกษตรกรเลี้ยงควายนี่บ่มีวันหยุดเด้ครับ
จ้ะ
แม่นเอาบุญเอางานเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ได้เลี้ยงมันครับ นั่นแหละครับเขาศึกษาดีๆ เฮา เบิ่งในความสำเร็จเขาบ่ได้เบิ่งจุดเริ่มต้นบ่ได้เบิ่งสารตั้งต้น
อืม ไปเบิ่งแต่ว่า
แห่งความสำเร็จ
ไปเบิ่งแต่ว่าเขาขายได้หลายๆก็อยากขายได้คือเขาแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับ แม่นครับอยากได้ขายได้คือเขามันเป็นทุกข์ครับ
อ๋อ
มันสิเป็นทุกข์มหันต์เลยครับ
แล้ว
คัน
จ้ะแล้วเฮ็ดจั่งใดค่อยสิสำเร็จบัดทีนี้จ้ะ ถ้าอยาก
ควายนี่อายุตัวหนึ่ง25ถึง30 ปีจังไดก็สำเร็จแน่นอนครับ
จ้ะ
แม่นเขาซื้อมาล้านหนึ่งตัวหนึ่ง อายุไขมัน25 ปีถึง30 ปีเขาขายลูกมันตัวละแสน ลูกมัน15ตัว จังไดก็เกินค่าแม่ครับ นั่นแหละครับ อย่าใจฮ้อนครับ ผมว่าวงการควายนำมือนี้มันเป็นจุดสุดยอดของวงการนะครับ คือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือผู้เกษตรกร ผู้ที่มีทุนทรัพย์ ทุกมื้อนี้คนมีทุนทรัพย์ก็มาเล่นควายงามราคาควายมันก็ขยับขึ้นหลายสมโตสมงาม ถือว่าสุดยอดของวงการควายแล้วครับทุกมื้อนี้พัฒนาออกมาก็มีแต่ตัวดีๆงามๆใหญ่ๆแล้วก็ วงการก็ สนับสนุนกันดี บ่คือจังสมัยก่อนนี่ปีหนึ่งนี่มีแค่บ่จักสนามครับบ่เกิน5สนามทั้งปีครับเกษตรกรนี่รอเวลา ถึงเวลา สนามประกวดคือว่าปีหนึ่งบ่ เต็มที่บ่เกิน3สนามครับทุกวันนี้นี่สนามประกวดเวทีหลายให้เกษตรกรนี่เอาไป โชว์พันธุกรรมของลูกคอกหรือลูกซื้อเพื่อได้ให้สายตาเกษตรกรผู้พัฒนาต่อไปครับ กะ ผม คอกผมตั้งอยู่อำเภอบ้านไผ่ครับจังหวัดขอนแก่นครับขันสิไปสิมาเหรออยากมาเบิ่งอยากมาขอคำแนะนำอยากการเลี้ยงเริ่มต้นแบบใดกะผมก็ยินดีแนะนำนะครับ กับเบอร์โทร 0897152488 ครับ
จ้ะขอบคุณพี่นนท์หลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องนุ้ยครับ